ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต 2 ราย จากเหตุกราดยิงที่โบสถ์ในโรงเรียนคาทอลิกในเมืองมินนิอาโปลิส รัฐมินนิโซตา ระหว่างพิธีมหาสนิทต้อนรับเด็กนักเรียนเมื่อเช้าวันพุธที่ 27 สิงหาคม 2025 ที่ผ่านมา คนร้ายก่อเหตุสาดกระสุนเข้าใส่เด็กๆที่กำลังร่วมพิธีอย่างสงบภายในโบสถ์ เด็กบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่ากระสุนพุ่งทะลุหน้าต่างกระจกโบสถ์ห่างจากที่นั่งของตนเพียง2ตำแหน่งเท่านั้น โชคดีที่เด็กคนดังกล่าวไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่เพื่อนของเขาถูกยิงที่บริเวณหลัง และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีที่เหตุการณ์สงบ เด็กบางคนเล่าถึงความตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเสียงปืนดังสนั่น คิดว่าเป็นการจุดพลุเฉลิมฉลองวันสำคัญ ก่อนจะพบว่าคนร้ายกำลังกราดยิงเข้ามาที่โบสถ์ทำให้รู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก เด็กๆและเพื่อนต้องนั่งอธิษฐานภาวนาให้เหตุการณ์ยุติลงคนร้ายถูกระบุชื่อว่าโรบินเวสแมนอายุ 23 ปี เดิมชื่อโรเบิร์ตเวสแมน และได้เปลี่ยนชื่อในทะเบียนราษฎร์เมื่อปี 2020 เพื่อระบุตนเป็นเพศหญิง หลังกราดยิง คนร้ายได้ปลิดชีพตนเองที่ลานจอดรถของโบสถ์ จากการสืบสวนพบว่าแม่ของคนร้ายเป็นผู้รับใช้ในโบสถ์ และคนร้ายเคยเป็นนักเรียนในโรงเรียนคาทอลิกแห่งนี้
The sheer cruelty and cowardice.
เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าการก่อเหตุกราดยิงต่อเด็กๆในโบสถ์เป็นการกระทำที่โหดร้ายและขี้ขลาดอย่างยิ่ง ถือเป็นสิ่งที่สังคมไม่อาจยอมรับได้ สำนักงานสืบสวนกลางหรือ FBI สรุปว่าเหตุการณ์นี้เป็นการก่อการร้ายภายในประเทศ และจัดเป็นอาชญากรรมจากความเกลียดชังต่อนิกายคาทอลิก จากการตรวจสอบโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ที่เชื่อว่าเป็นของคนร้าย พบการแสดงความเกลียดชังต่อชาวยิวและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
Trump.
These kids were literally praying.
นายกเทศมนตรีเมืองมินนิอาโปลิสออกแถลงการว่าเด็กๆควรสามารถไปโรงเรียนหรือโบสถ์ได้โดยไม่ต้องหวาดกลัวต่อความรุนแรง พร้อมย้ำว่าเด็กๆเพียงเข้าร่วมพิธีในโบสถ์เท่านั้น และไม่สมควรเผชิญเหตุการณ์เช่นนี้โศกนาฏกรรมครั้งนี้อาจทำให้เด็กหลายคนเกิดความสงสัยและเกิดคำถามมากมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กแนะนำให้ผู้ปกครองตอบคำถามอย่างเหมาะสมตามวัย เช่นอธิบายว่าเหตุการณ์ร้ายแรงย่อมเกิดขึ้นได้ และเราควรอธิษฐานเผื่อครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ โดยเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะปกป้องและอยู่เคียงข้างเราเสมอการย้ำถึงความไว้วางใจในพระเจ้ายังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ ผู้ปกครองที่กังวลใจสามารถมั่นใจได้ว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านถาวรของเรา และวันหนึ่งเราจะได้กลับสู่บ้านที่แท้จริง อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานและความสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่กำลังเสื่อมถอย ซึ่งเป็นความจริงที่ยากจะยอมรับ
That's true.
President.
ประธานาธิบดีทรัมป์มีคำสั่งให้ลดธงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ CBN News รายงาน